สุกแล้ว เบิด
จุจุจุ
กินบ่
เอามาเอามา
ขอบใจ
ขอบใจ
เด้อ
เออ
ขอบใจเด้อ
หันหน้ามานี่ดู ใจเด้อ
ขอบใจ
แกกินมานี่
อ๋ออ่ะกินพอข้าวมา
แม่ละแกะอุ้ยค้านจับ
แกะยากยังแกะบ่แกะ
แกได้ดูนี่
แกะบ่เขียบมือเดียว แกะบ่เขียบ
แกเป่าได้
แกะบ่เขียบขี้ข้าไปสิกะกินแบบนี้
สุกขาต้นเรียนไม่ได้แม่แก้ให้ละเนี่ย
โอเค
<laughs> กะกินอยู่บ่เจ้า
อหย่างฮะ เกาะดิอีแม่อีหยังนี่ได้บ่ได้มันบ่
กัด กัดเอามันจะเหี่ย อร่อยบ่อือหือ
อีกอันนี้เลียคือเลียคุยนี่เส้นนี้นี่แลบลิ้นแลบลิ้นออกมาดูดบนนี่นะ
อืม อืม
มา
อืม กดด้วย
ระวังมือไฟนี่นะ